พี่น้องนี่มือ
เอาเอาเอา
เอามึงตักมึงเปิดแล้วบ่
เออปิดพัดลมซะก่อน
เอามึงก็เฝ้าเปิดแล้วแท้
เอาเอาเลย
เอา
ตอนแรกมึงจะโดด
เซ็ตขี้ตารวยๆ
<laughs> มึงสวัสดีพี่น้องซะเกิน
เอาสวัสดีพี่น้องมาพลิกปลากันตากได้แดดนึงแล้วโอ้บ่แม่นแดดนึงตากได้มือนึงแล้วนี่มือที่สอง
ล่ม ใส่ล่มพอน
เออนี่ล่ะอันอันเครื่องความร้อนข่อยข่อยมาพลิกกันมือนี่ เบิ่งพี่น้อง
นี่ล่ะเสบียง
เออนี่แหละเสบียงสิออกปลามันไงพี่น้องยามนั้นเฮาอยากทอดเฮาก็ทอดโลดนี่ ทอดกินกับตำบักหุ่งหรือสิปิ้งสิย่างก็ได้นี่
กินได้หมดยำกินได้ทั้งโต
เออ เราเราเราข่อยกะว่าก็สิไปอบให้มันอันสุกแล้วก็สิไปตำเฮ็ดน้ำอันตำไว้เฮ็ดน้ำพริกแม่พี่น้อง
เฮ็ดน้ำพริกตาแดง
เฮ็ดเฮ็ดป่าป่นเออเฮ็ดป่าป่น
น้ำพริกปลาป่น
แล้วก็เฮ็ดน้ำพริกตาแดงก็ได้พี่น้องนี่
เฮ็ดได้หลายเมนู
เออเฮ็ดได้หลายเมนูนี่เฮาเฮ็ดจังซี่ไว้แล้วนี่ อันนี้แช่แช่น้ำเกลือเรียบร้อยอันนี้แช่น้ำเกลือเรียบร้อยพี่น้อง
เฮาตากจั่งซี้มันบ่มีแมงมาตอม
บ่บ่มีแมงบ่มีอั่นแมงวันบ่มีอั่นอีหยังเลย
อืม ซุมหนึ่งอยู่ทางนี้
ใส่ต้องใส่ห้องแบบโดยเฉพาะเลยพี่น้อง
อันนี้ห้องตากห้องทำอาหาร
เออ
สิมีถาด กระแตกกระจาดกระตาหลายซุมนี้เอาไว้ถ้าใส่หมากหมากไม้
เออ
ไว้ตากปลาก็ได้
อันนี้ห้องห้องห้องสำหรับอันธุรกิจออกป้าพี่น้อง
อืมงาม
มันก็สิมีอั่นกล่องใส่บักแบขาย
กระตา
เออก็สิมีโต๊ะขายบักแบก็สิมีกระจาดใส่บักแบนี่แหละพี่น้องอันนี้ก็กระต้าใส่ตากอันเฮ็ดอันนี้ใส่เฮ็ดอันนี้
กระจาด อืม เห็ด อืม
อืม
ห้องทำธุรกิจ
ห้องทำธุรกิจพี่น้องห้องน้อยๆนี่แหละ
ห้องน้อยๆนี่ก็ทำเงินล้านได้เดะนี่ <laughs>
<laughs>
แต่ว่านี่พอดอก
แต่ว่าท่านได้พอดอกเงินล้านพี่น้องเห็นแต่ซื้อซื้อ
<laughs> เออ หาไปนำหาไปนำใส่ไปนำพี่น้องอืม
แต่ว่าคัน เออใส่ไปนำ แต่ว่ามันก็ได้เลยนี่พี่น้องก็ได้เป็นล้านแล้วแต่ว่ามันบ่เห็นอันตัวเงินดอกแต่ว่ามันมันใส่ไปนำเรื่อยๆ
ได้ได้ เฮาใส่ไปนำ อืม
อืม
ก็ได้นั่นล่ะเนาะ
อ่า
อืม
ได้อยู่ได้นั่นได้นี่แหละพี่น้องได้ให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่
เลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันนี่ล่ะ
อ่า ทำบุญทำทานพี่น้องนี่ล่ะ
เออ
มาอยู่เมืองนอกก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องอยู่เมืองนอกก็เป็นจังซี่ล่ะ
ชีวิตมาดาม
เอ้ยชีวิตมาดามไม่ลีจ้านี่
นี่ล่ะจ้าชีวิตมาดาม
รู้สึกว่าแบบ รู้สึกแบบว่า
ไอ้ชีวิตมาดามไอ้อยู่นี่สำหรับมาดามคนอื่นสิคือมาดามผู้นี้บ่
<laughs> เพื่อเสียกะดีนี่เพื่อเสียกะดีนี่ว่า
<laughs> มา เออ มาดามผู้นี้เนี่ยจั่งซี้เด้อแต่มาดามผู้อื่นนี่บ่รู้เด้อจ้า
จังซี่ละจ้า
แต่มาดาม
เนี่ย แห้งดีดีพี่น้องมันเป็นความร้อนเหรอเนี่ย
อืม
คล้ายๆคือจังเฮาย่างนี่ล่ะเพราะว่าความร้อนนี่มันสิร้อน เฮาตากไว้มันก็คล้ายๆคือเฮาย่างปลาบ้านเฮา
แต่มันก็แห้งเร็วเดะล่ะ
แห้งนี่เพิ่ง
เออ
อันนี้คันสิตีเป็นแดดว่าแดดที่สองพี่น้องนี่มือที่สองล่ะ
เออ คันตาก
อ่า
เราต้องตากอีกจักคืนนี้มื้ออื่นก็สิบ่เก็บได้แล้วบ่นี่
โอ้ยมันก็สิ
เราสิเอาแห้งกว่านี้
เอาแห้งก็นี้มันจังอัน
จั่งสิเก็บแซ่บบ่
ปนไงมันจังปนไง
ตากอีกจักสองมื้อซั้นบ่
เออประมาณนี้แหละประมาณสองมื้อ
เอามันกรอบแล้วจับนี่มันจับนี่มันกรอบกรอบเป็นจั่งซั้นแล้วเป็นหยัง
เออ พริกป่า
มาดามเมียพ่อใหญ่ซันนี่ นี่ล่ะเด้อพี่น้องเป็นจั่งซี้ <laughs>
<laughs>
บ่รู้เด้อมาดามเมียคนเอ่อคนอื่นน่ะ แต่ว่าเมียมาดามเมียพ่อใหญ่ซันนี่เป็นจั่งซี้ล่ะ
บ่แตกต่างกับอยู่บ้านเฮาดอกพี่น้อง
ทำมาหากินอืม
ข่อยเป็นเนี่ยเออข่อยเป็นจั่งใดข่อยก็เป็นคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
ข่อยอยากหยังข่อยก็กินคือเก่าข่อยอยากปลาแดกข่อยก็กินปลาแดก
หลายอยู่เดะนี่ เอ้าคือไอ้เฮ็ดแห้งหมดเลยซั้นติ อันที่คั่วมื้อวานมื้อก่อน
เฮ็ดนั่นแล้วก็เฮ็ดไว้อันแต่ว่าแซ่ไอ้ไอ้ไว้เฮ็ดสมนี่ประมาณ เฮ็ดแซ่ไว้เฮ็ดสมประมาณสองโลนึงพี่น้องแล้วก็อันเฮ็ดแซ่น้ำปลาเฮ็ดเฮ็ดปลาเค็มน่ะแซ่น้ำปลาไว้
อืม อืม
สี่ห้าโลนี่ล่ะ
อืม
แล้วก็
แล้วก็เราก็ลาบไว้นำ
เออ
ฟักลาบไว้
แล้วก็ฟักลาบไว้มื้อนั่นล่ะพี่น้อง
อืม
ฟักฟักไว้ทะลาบน่ะก็ประมาณห้าโลสี่โลห้าโล
อืม
ก็แบ่งแยกไว้ถ้าเฮ็ดหยังแน่นะพี่น้องแต่ว่าเฮาเฮาเฮ็ดแบบนี้เฮาเฮ็ดได้หลายอย่างเฮาสิไปแกงส้มก็ได้ถ้าแบบนี้
แต่ เฮ็ดน้ำพริกก็ได้
ถ้าเฮาตากไว้แล้วเออเฮ็ดน้ำพริกก็ได้
อืม
มันสามารถเก็บไว้ได้แบบว่าเฮาบ่
ทอดกินก็ได้ ปิ้งกินก็ได้
เออ ถึงเฮาบ่ใส่ตู้เย็นมันก็บ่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 เป็นหยังอะนะพี่น้องก็บ่บ่มี
อืมมันมันไอ้ การไอ้ถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่ง
เออ
มันเก็บได้โดน
นั่นแหละเพราะว่า
อืม แล้วเราเอาไปแปรรูป ไอ้เฮ็ดเป็นอาหารได้หลายชนิดเนาะ ได้หลายเมนู
ได้ได้หลายเมนู
อืม เดี๋ยวไอ้ เดี๋ยวมื้อใดสิมาปิ้งปลาสู่กิน สิพาพี่น้องมาปิ้งปลาเด้อ เดี๋ยวท่าแดดจักสองสามมื้อก่อนพี่น้อง
เออ ถ้าแดดดีๆพี่น้อง
สิพาพี่น้องมาปิ้งปลานี่ว่ามันสิแซ่บส่ำใดเด้อ ปลานี่มันยำกินได้หมดเนาะ
ตำบักหุ่งเออ แม่น
เออ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูน่ะ
ก้างก้างมันก็อ่อนๆนี่พี่น้องก้างมันเฮาก็กินได้เลยโอ้ยเว้าเว้าไปแล้วเฮาก็ได้ธาตุหยังธาตุเหล็กบ่กินกระดูก
อืม อืม ไอ้แคลเซียม
แคลเซียมบ่อ๋อ
แคลแคลเซียมอืม
ได้แคลเซียมแคลเซียม
แคล แคลเซียม แคลเซียมมันคืออิหยัง แคลเซียม
แคลเซียมบ่บ่แม่นบ่แม่นแคม
เออบ่แม่นแคมเซียม แคมเซียมนี่บ่รู้เด้อ อาจสิได้
สงสัยว่าปากข่อยนี่ล่ะได้แคลเซียม
คันกินปลาคันกินปลากับไอ้มาดามไอ้เมียพ่อใหญ่ซันนี่นี่สิได้แคมเซียมเด้อพี่น้อง คันกินปลาหม้องอื่นสิได้แคลเซียม คันอยากกินได้แคลแคลเซียมนี่ต้องมากินอยู่นี่
โอ้ย
แล้วล่ะ นี่แหละพี่น้องไอ้คลิปหน้าสิพามาเบิ่งว่าเฮาสิไปเฮ็ดสิสิเฮ็ดหยังกินสิพาพี่น้องกินเบิ่งว่าปลามันสิแซ่บส่ำใดเด้อพี่น้อง
เอา ยังกินเนาะ ค่อยเจอกันไหมเด้อพี่น้องติดตามเด้อจ้า
เออสิสุกคือปลาแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่ห้องนี่มันร้อน
มันหอนนี่นี่พี่น้อง
ไปกันไป เอาบัดนี้
สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า